สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาชาแนลนะคะ มื้อนี้มีแขกรับเชิญเด้อพี่น้อง
เอาไว้ว่าเหรอ สวัสดีค่ะ จากช่องบ่าวนอนนาชาแนลค่ะ
เมียบ่าวนอนนาพี่น้องวันนี้ห้าสิบห้ามา
มื้อนี้โสด
มื้อนี้ห้าสิบห้ามาสัมผัสเมียบ่าวนอนนาหลังจากแบบว่าได้ออกจากงานมาแบบว่า
เอาแล้วว่าแล้วโสดคือว่าเมียมาแล้วนะ
โอ้บอกเออ โสดโสดโสด
<laughs>
เอา
ชนะโสดโสดโสด
แมนแมนมื้อนี้โสด
เดี๋ยวจะมาห้าสิบห้าไปช่วงบ้านสวนก่อนบรรยากาศบ้านสวนอันโอ้ โอ้สวน
ว่าตัดพร้อม
บ้านสวนค่ะบ้าน
บรรยากาศบ้านสวน
อืม
แบบว่าเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
สุกงอมแล้วว่ากันฮะ
เนี่ยค่ะสิพาไปชมบ้านสวนแล้วค่ะสิพาไปอันสัมผัสเนี่ยมาแล้วนะ
โอเคค่ะ
ไปพี่น้องไปไป
ไปครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ บรรยากาศยามแลงกำลังดีค่ะ สวยมีดอกจำปาพร้อม
ไปดอกจำปา
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวมาหาบอกไปด้วยเด้อ
แม่
แม่จำปา
จำปา แม่จำปา
เอา เอา
สมัยแต่น้อยเนาะอันอันเอาเสียไล่ตีเอามาเห็นอย่างว่ามันหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตะกี้แม่
แมน อยาก อยากหูอยู่บ่
เห็นว่าอันข่อยหน้าตานั่นเนี่ยแต่น้อยๆหนึ่งแม่ข่อยพามาให้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่หน้าเด้อข่อยมันไล่จับแม่อันนี้ล่ะจักแม่นบ่แม่นเด้อล่ะเนาะ
แม่ยัง ว่า
แม่อันนี้นะย่ามอะไรตะกะแตนตะกี้นะ
ที่พี่น้องเรือนไทยก็แบบว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่ามื้อนี้อัน มื้อนี้คุณปู่บ่อยู่คุณปู่นี่รวยบ่อยู่เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดอันอิหยังก็อสมแหม่เพิ่นเป็นอสมเพิ่นไปทำหน้าที่อสม
เพิ่นไปทำธุระ
มื้อนี้นี่รวยก็บ่อยู่นะคะไปพี่น้องไปข้างในกัน ผู้ใดก็นั่งสบายเต้ยเว้ยอยู่เอา พี่น้องผู้ใดก็นั่งสบายเต้ยเว้ยอยู่แถวนี้นะ
คุณแม่คะ
คุณแม่ขาสวัสดีเอฟซี
คุณแม่ค่ะ
หน่อยแม่
สวัสดีจ้า
อ๋อ
ค่ะ
เสื้อผ้า
คุณแม่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนว่ามาอยู่บ้านสวนเนี่ยเป็นยังไงแม่มีความรู้สึกยังไงดีบ่
มีความสุขละเนาะ สดชื่น
ค่ะ
ร่าเริง
คิดว่าเฮียหลังได้อยู่บ่
คิดฮอดอยู่
นี่ออกมาอยู่ทงอยู่ทาเบิดพี่น้องเทิงแม่ใหญ่เทิงพ่อใหญ่เทิงหลานมาเบิดสุคน แม่ว่ามาอยู่นี่ไม่ได้กินกับกินว่าซั่นเปิดตู้เย็นอยู่เบิดเมื่อนี่ลุยเอาอันซื้อของมาไว้ในตู้เย็นแม่พี่น้องไปเปิดตู้เย็นเบิดเมื่อมาอยู่หน้าแล้วอ้วนเพิ่นว่าเอ้า ก็สิบ่อ้วนจังได๋เปิดตู้เย็นอยู่เบิดมื้อเนาะ กินข้าวแซ่บนั่นล่ะเพิ่นบ่แม่มาอยู่หน้า
โอ๊ยเวียกเนาะแม่น
สบายแล้ว
สำบายกันพี่น้อง
สำบายใจแล้วก็สำบายกาย เรือนหลังในก็คิดฮอดอยู่แต่ว่าก็เข้าเมียอยู่มื้อละสามเที่ย
สอเที่ยงแรงพี่น้อง
<laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะ
เอาเมื่อสอเที่ยงแรงนะคะสรุปก็คือดีเนาะแม่เนาะมาอยู่หน้าเนาะ
ดีอยู่
จ้าสวัสดิ์เสวยดีเนาะค่ะแบบว่า
สว่างไสว เย็นสบายดีมันลม
มันก็เงียบสงบดีพี่น้อง ก็สิบ่กลับไปอยู่ทางในละตัวเนาะ คันไปอยู่พุ่นก็สิบ่มีผู้อยู่พี่อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
คันไปพู้นก็บ่มีผู้อยู่พี้ ก็ต้องอยู่พี้ล่ะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็กินอยู่พี้เบิดซุคน ผู้อยู่ในบ้านก็ออกมากินอยู่ทุ่ง เมียแต่ยามนอน
<laughs> ไปฟอเฮียนพี่น้องแต่ว่าไปนอนก็สิที่ตัวเฮียนแหม ค่ะสรุปก็คือแม่ค่ะสบายใจนะคะอยู่บ้านสวนกินแซ่บนอนรับค่ะ ไปพี่น้องเขาสิพาไป
เนี่ย สิวะสิวะ
สัมผัสเมียมาด้านหน้าตอนได้มาดี
เอ็นคอยอยู่อยู่ดิ
สิวะสิวะ
สิพาไปสัมผัสเมียมาด้านหน้า
ดอกอันนี้
กล่องใหญ่ปานนั้นตัวนี้
ดอกไม้พี่น้อง อ๋อเมียมาด้านหน้าไปใส่ละโอ้แม่เมียมาด้านหน้าเนี่ยเพิ่นว่า
โสด
เองก็
โสดแต่ยังว่า
โสดโสดโสด
โสด
โสดนะวันนี้
มันไม่ขาวก็ได้แบบว่าอันแคทวอล์ก
ว้าว
อาถ้าแกไปเนี่ย
จังสินะ
ไม่ไม่นะไม่ดูตรงนี้คือบรรยากาศมันมัน
บอยพี่เอาบรรยากาศแบบว่า
สวยบ่
เขาเดินแคทวอล์ก
โหบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้
จังสิแล้วเขาเดินแคทวอล์กกันนะ
ได้เยอะอ่ะ
ฮะ
ประธานเพิ่นเห็นมันสิได้ติดต่อเฮาไปเป็นนางแบบได้อยู่บ่
เออได้อยู่บอกว่าแบบว่ามาเดินแคทวอล์ก
เดินแค่ว่า
ได้อยู่บ่
เอาเดินแค่ว่าเรือเต้นรถแห่พระเจ้า
อ๋อคือสิว่าเต้นรถแห่หวานนี่
โอ้บรรยากาศตอนนี้นะครับบอกตรงว่า
เบิ่งเขาพี่น้องเขาอันเมื่อไหร่เขาจะว่าเป็นอย่างคือตัด
เออ
ตัดทิมแม่
นี่แหละพี่น้องหลังจากตาถิ่ม
บางที่ละงามแล้ว
แต่ว่าเขามันงามโพดแม่พี่น้องเขาก็ตัดออกให้มันแบบว่าเอา เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยบ้า
ไม่ยั้งบัน กินได้หลายที่เขา กินได้หลาย
บ่แม่นขายาวมันเป็นสัตว์ละพี่น้องนี่ขาสั่นๆจังซี่นั่งลงก็ได้บ่ต้องล้ม
อ๋อ เป็นอย่างคือว่าถามเมียว่าเจ็บบ่ แต่ที่แล้วพี่น้องเด้อแต่คบกันไม่ไม่รอดพี่น้องคอยสิบอกสู่ฟัง
เออ คือเว้าดีแท้ติ
ตั้งแต่คบกันไม่ไม่นี่
ไม่หยัง
ย่างแบบว่าสะดุดที่ย่างเล็กๆน้อยๆนี่อุ้ยเจ็บอยู่ว่าที่รักว่าซั่น
อ่า
แบบว่าหันรอบจังสิตายกันเป็นหยังมันกินแล้วล่ะค่ะที่เขาว่าซั่นต่างกันคักเนาะ
กระบอกละกระบอกอยากกินหลาย
อืม แล้วเขาเอิ้นคนบ่ฮักเมีย
บรรยากาศได้เนาะ
ฮักอยู่บ่
ห่างกันเนาะ
โอ้จ้าฮักกะฮักอ๋อสิมาสัมภาษณ์จังใดสิคือสินั่งแนวนี้ก็ไปนั่งผุนตัว
หมอไอ้ มามาถ่ายวิวของพี่น้องเบิ่งกันซื้อมันโอเคดีนะ
เอาถ่ายวิวถ่ายวิว
บางทีพี่น้อง
นกเขาคู่
อ้าวฝนกำลังจะตกนะครับฝนกำลังจะตก
ฝนกำลังสิตกพี่น้องครับ
ตอนนี้เป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลาจะหกโมงอีกประมาณสิบนาทีหกโมงนะครับ
โอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
มาพูดถึงว่านั่งสัมภาษณ์อยู่นี่ก็ได้เด้อแล้วก็ให้คุณชายออนลงไปยืนยัน
เขียวงามเนาะ ให้เจ้าลงไปพุ่น
ห่วยใครขอลงมายัง
ไปสัมผัสอยู่พุ่นไปนั่งอยู่ตารางพุ่น
มันเลี้ยงปลาเลยตัวน้ำมันน้ำมันเนื่องน่องเลย
เออ ไปไปพูดบานไปนั่งสัมภาษณ์อยู่พูน
ไปเฮาไปพุ่นพี่น้อง
ดูบรรยากาศฝั่งนี้บ้างดูบรรยากาศฝั่งนี้บ้างครับ
ไปค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หาอ้อมลูกก่อนไหมอะไรอย่างนั้นบ้า
นี่คือสถานที่ไลฟ์สดของช่องโอ๊ตเยาวชาแนลนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกวันศุกร์นะครับผมเจอกันได้นะครับทางเพจ Facebook โอ๊ตเยาวชาแนลนะฮะ
เอ๊ะมาพี่มาพี่
หกโมงเป็นต้นไปพี่น้องหกโมงพัฒนากันสองทุ่มประมาณนี้แหละครับผม
ถ้าจังไดก็ได้เด้อแบบว่าให้เมียงามจังซี่แหม
อุ้ยอุ้ย
อ้าวแม่กับพ่อข้ามไม่ได้มันบ่
ได้ล่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราออกไปหน้าเด้
อืมเอาไปได้แล้ว
เอา
เครียดให้เมียเมียว่าอันโสด
โสด
โอ้แม่มาสุด
อย่างเงี้ยเมียว่า
หนีออกไปนอนหน้าสมัน
อย่างเงี้ยเมียว่าโสดว่าอยากมาหน้าหน้าไปแล้วพี่น้องไวๆไปแล้ว
อ่าฮะ
อ่าพี่น้องวันนี้ก็สิมาสัมภาษณ์เมียบาหน้าหน้านะคะนะคะโอ้โสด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 พี่น้องว่าเพชร
นะคะ โสดค่ะโสด
โอ้ย
วันนี้สิมา
ตายเสีย
โอ้ย
วันนี้สิมาสัมภาษณ์สาวเพ่นกันเนาะ
อือฮึ
ว่าเป็นจังไดออกมาจากหมองเฮ็ดงานแล้วมาอยู่กับครอบครัวดีบ่มีความสุขบ่
แม่น ค่ะก่อนอื่นฝากช่องก่อนเด้อค่ะบ่าวนอนนาชาแนล
เอาก็ที่ฝากดู
จังฝากอะไรดอกมัง <laughs> อ่าฝากฝาก
เอาบอเขาสิบ่ฮู้ว่าเฮาอยู่ช่องใดเนาะค่ะ
จ้า
อ่าฝากฝากฝาก
เอาเอาสั่งเอาเอาเอา
อยู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล นะคะ
อ่า
ก็เฮ็ดวิถีธรรมชาตินี่ล่ะค่ะอยู่กินอยู่อันธรรมชาติบ้านนาเฮาอุ้ยก็ตื่นเต้นเด้ออันนี้
อ่า
ตื่นเต้นแล้ววันนี้พี่น้อง
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นเด้พี่น้องเว้าบ่เก่งเออตั้งออกงานมากก็เลยตั้งใจจะมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องก็อยากเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ
มันบ่แม่นประเด็นแหม่
เอาเว้าใหม่ว่าซั่น
เออโฆษณาช่องเจ้าของเสืออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาอยู่แต่ว่าอ่านให้มาตอบคำถามมันนี้ซะก่อนเดี๋ยวออกมาอยู่กับครอบครัวเป็นยังไงมีความสุขเป็นยังไงค่ะดีบ่
อ่ะ ดีใจค่ะโล่งอกเลย บ่ต้องเฮ็ดงานแล้วสำบายใจ
เอาแน่นอกแน่นใจสำหรับเฮ็ดงาน
บ
บ่บ่บ่แม่นจังซั่นค่ะ
่ หมายถึงมันจะต้องมีกฎเกณฑ์เออต้อง
แม่น
อ๋อ
ตื่นแต่เช้าเฮ็ดงานจังซั่นที่รับผิดชอบต้องเฮ็ดแบบ เต็มที่นะค่ะเฮ็ดงานอีหยังเราก็ต้องเต็มที่
แม่นค่ะ แม่นทุกคนก็สิรู้อยู่เนาะค่ะเราไปเฮ็ดงานมันก็เหมือนเหมือนเราไปอยู่ในกรอบแบบว่ามันต้องมันใช้เวลาพูดถึงว่าเฮ็ดงานน่ะก็ดีอยู่ดอกพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ดีเดะก็ได้หมู่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีเราได้มีประสบการณ์แต่ว่าคือออกมาอยู่ข้างนอกสิคือเราก็
แม่น ดีอยู่ ใช่
มันห่างครอบครัวจิ
รวมๆแล้ว ก็ดีแม่นได้อยู่นำครอบครัว
แม่น เวลาสำคัญเลยค่ะเฮ็ดงานปุ๊บเราบ่มีเวลาให้กับครอบครัวค่ะวันหยุดวันหยังก็บ่ตรงกันสิไปไสก็บ่ได้ไปนำกันเลยคือบ่าวนอนนาสิเมื่อบ้านก็เมื่อผู้เดียวเมียก็เฮ็ดงานก็เลยบ่ได้ไปไสนำกัน
โอ้สัมพ่อบาวหน้าสีหน้าเพิ่นนวลขึ้นเนาะหลังจากที่เมียออกงาน
เป็นจั่งใด
หลังจากเมียออกงานสีหน้านวลขึ้นไปไสมาไสก็ยิ้ม
สีหน้านวลขึ้น
เป็นจั่งใดอันเนี่ยเนาะข้อนี้ข้อนี้ก็ถามไปแล้วนะคะข้อที่สองก็คือเป็นจั่งใดอันมาอยู่มันอยู่แบบมาอยู่บ้านหรือมาอยู่กับผัวนี่คือแบบผัวมีความรู้สึกจั่งใดมีปฏิกิริยาจั่งใดค่ะดีดีอกดีใจบ่
แม่น ยิ้มซุมื้อพี่น้อง
อ่ายิ้มมือๆจ้ะ
ยิ้มซุมื้อตั้งตื่นขึ้นมาก็เห็นหน้าเมียโลดก่อนนอนก็เห็นหน้าเมียซุมื้อ
อ่า
ขอโทษนะ
ยิ้มมุยมุยโอ้ยอยากเห็นหน้าตอนเช้าตอนแรกเนี่ยเนาะ
อ่ะ
ยิ้มอย่างเดียวพี่น้องดีใจหลาย
ดีใจหลายพี่น้องได้อยู่กับเมียคือว่าแหล้วเนาะพี่น้องผู้ใดก็สิบ่ดีใจแม่นบ่ได้อยู่กับครอบครัวมันก็ดีเดะแม่นบ่พี่น้อง
ดีใจ เจ้าดีบ่สั่นย่าออกมาตั้งแต่มื้อแรก
โอ้ยก็ดีเนาะดีแค่กันเนาะ ดีดีใจอะนะบ่ได้อืม
เอาตอนตะกี้เนาะ
ดีใจบ่ว่าดีใจไม่ออกเลยดีใจบ่ได้แพ้ไปส่งแล้วโอ้ย
เอา
เอาสิ่งสั้นแหละ
โอ้ยหยอกโอ้ยหยอก
อันนี้ก็ยังไปหาไปส่งเนี่ยอันนี้ขี่รถไปผู้เดียวพี่น้อง
ไป
อ่า
กลางคืนกลางคืนก็ขี่ไปผู้เดียวผู้หญิงคนเดียวตัวน้อยๆ
ตัวเด้อตัว
ตัว
ขี่รถไปกำคังกลางคืน
น้อยๆ
กูตัวด้วยรถข้ามแง่งเราเหยียบอย่างเดียว
เป็นตาย้านเด้ ไกลกับไกลพี่น้องโอ้ยเป็นสิบแปดสิบเก้ากิโล
ค่ะแล้วก็อ่ะข้อที่สามเนาะตอนแรกนะตั้งใจออกมาเนี่ยจะมาเฮ็ดอิหยังก็สิมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่นบ่ค่ะหรือจั่งใด่
แม นตั้งใจก็สิมาอยู่กับลูกนี่ล่ะมาเป็นแม่บ้าน
อ๋อมีงานรองรับบ่ครับออกมาแล้วมีมีบ้างแผนว่าสิเฮ็ดงานบ่
ตอนแรกบ่ได้ตั้งใจว่าจะมีงานรองรับ
แม่น
อ๋อ
ก็เลยมีนิลุยนี่ล่ะเพิ่นก็แนะนำให้ว่าเออกำลังว่างงานออกจากงานมาใหม่เพิ่นก็เลย
อ๋อ ไปเฮ็ดงานหยังบัดนี้รู้แนะนำให้งานหยัง
ติดตาติดต่อแพรวพราวให้
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าเอออยากได้คนงานเพิ่มเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แอดมิน
เป็นแอดมินนะคะ
ตำแหน่งหยังเนาะแอดมิน
เป็นแอดมินของแพรวพราวแสงทองค่ะ
แอดมินหยังเนาะ
สั่งดีท็อกพราวได้นะคะ
อ๋อแอดมินแอดมินดีท็อก
แม่น
แอด
พาว
ค่ะ
มินดีท็อกพราวค่ะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะค่ะเนาะออกจากงานมาตอนแรกเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้ตั้งใจว่าจะมีงานรองรับอิหยังดอกพี่น้องก็เลยได้ประจวบเจาะเหมาะก็เด้อแบบว่าแพรวพราวเพิ่นก็ท้องใหญ่แล้ว
แม่น
ประจวบหมอเจาะ
อ่ะเอาไม่กันนะบางหันว่าบ่ได้ฟัง
ประจวบเจาะหมอมัน
อ้อเอาไว้ค่ะเอาไว้
ประจบ ประจวบ
ประจวบยังก่อนค่ะ
ประจวบหมอเจาะพอดี
เออพอดี
<laughs>
ประจวบเหมาะเจาะเออ
แม่นอยู่บ่
เออ
ก็พอดีแบบว่าก็ได้มีโอกาสได้ไปแบบว่าแพรวพราวอยากได้แอดมินเพราะว่าเพิ่นก็ท้องแก่แล้วเพิ่นก็จะคลอดแล้วจังซี้เนาะค่ะมันต่อไปเพิ่นก็จะได้โฟกัสแต่กับน้องไว้ตาเด้บัดนี้ค่ะแม่นก็เลย
แม่น ก็เลยตัดสินใจรวดเร็วเลยตอนนั้น
อ่าอยากได้แพรวอยากได้แอดมินเพิ่ม
แม่น
อืม
เพิ่นก็เลยแบบว่ามีความโชคดี
ใช่
แม่นได้เป็นแอดมินแพรวพราวนะคะ
มันก็ได้ได้อยู่กับลูกกับได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นเนาะ
แม่นได้อยู่กับครอบครัวเฮ็ดงานก็สำบายพี่น้องเฮ็ดอยู่กับบ้านเจ้าของบ่ได้ไปไสไกลเนาะค่ะ
แม่น
เดินทางไปบ่ได้ขี่รถไปเลยอยู่บ้านเดียวกันค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ผัวอยากให้ออกจากงานอยู่บ่คะตอนแรก
ถามมื้อแรกบ่ให้ออกว่าซั้นจั่งใดก็สิใช้เมียเฮ็ดงานตลอด
ว้า
บัดพอโดนไปโดนมาเออปรึกษากันไปกันมาออกโลดอ้วนออกไปมื้ออื่นนี้โลดว่าซั้น
<laughs>
แบบว่าตอนแรกน่ะบ่ให้ออกเดะพี่น้องบ่จะให้ออกก็ให้ออกแบบปุ๊บปั๊บโลดจั่งซี้แหม
แม่น แม่น
ก็คือว่าจั่งใดล่ะเนาะคนเราคือว่าล่ะพี่น้องมันก็จะแบบว่าจะเฮ็ดงานตลอดชีวิตก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะเฒ่ามาเราโอ้บ่แม่น
อ๋อบ่ทันได้เฒ่า
บ่เฒ่า
เอ้ยเท่าละ
บ่ผู้
เบื้องหลังชีวิตเออบั้นปลายเออบ่ทันได้ฮอดเฒ่าปานใด
เออ แม่นพูดถึงว่า
เอ้ยเท่าละ
อ้วนบ่เฒ่าบ่เฒ่านำกรุงเทพกรุงไทยจั่งซี้เนาะพี่น้องไปเฮ็ดงานนำโรงงานจั่งซี้แม่นบ่ก็ต่อไปบั้นปลายชีวิตในภายภาคหน้าเพิ่นก็สิออกมามาอยู่นำครอบครัวเด้อพี่น้อง
เอาว่าเท่าว่าเท่ากัน
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าจะไปเฮ็ดงานจนแก่จนเฒ่าเนาะไผสิไปเฮ็ดได้ปานนั้นจนเกษียณพู้นเขาก็บ่รับแล้วเนาะเขาก็สิไล่ออกตั่ว ค่ะสรุปก็คือโดยรวมๆกับนะคะ เมียบ่าวนอนนาออกมาจากงานกับถือว่า happy ค่ะเพิ่น happy เพิ่นได้อยู่กับครอบครัวนะคะ
happy ค่ะ แมน
พวกเพิ่นกับพวกบ่าวนอนนานี่ก็แบบว่า happy ยิ้มเช้ายิ้มแลงพี่น้องโดยรวมๆก็ถือว่าดี
เอ้าเปิดคลิปสดตัวนี้แต่ว่าปิดคลิปนี่มีผัวแล้ว
อุ๊ย
เอาเออเนาะ
มันพึงมาว่าครูไงเออหนีไปทางอื่น
โอ้ยเพิ่นดังแล้วเพิ่นเขาเจ้าฮู้แล้วว่าเป็นเมียบ่าวหน้าเขาเจ้าฮู้เบิดแล้ว
ก็เดี๋ยวก็ยังว่าอยู่ดีโอ้ยก็เมียบานนั้นก็บานนั้นน่าคือไหนเมียงามแท
แมนบ่ค่ะ
้
เอาคือบ่ถามได้ว่าอัน
คอมเมนต์มาในเด้อค่ะ
อันพวกกันเมียบ่าวหน้ากับเมียเจ้าคือได้ผัวรอแท้
บ่เพิ่นบ่เคยเว้าเอ
บ่เคยเห็นคอมเมนต์นี่จักเที่ยเนาะ
อ
เดี๋ยวข้อยสิปลอมตัวเป็นอันอัน YouTube เอาช่องอื่นไปไปเม่นอยู่ดอก
ที่ไปก็เป็นเอาเองว่าตาย
บ่บ่
เออ
แล้ว แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
อีหลีเพิ่น confirm หนักเลยว่าเมียบ่าวนอนนากับโอ๊ตเยี่ยวนี่ได้เมียผู้งามเพิ่นว่าคอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะอยากอ่าน
นั่นแหละ
บัดนี้ต่อไปก็สิได้มาอยู่แบบว่ามาอยู่กับครอบครัวแบบเต็มที่มีแผนสิเอาลูกคนที่สองแล้วบ่คะหรือจั่งใดเอาก็สิพูด
แม่ อุ้ย ลูกก็เว้าสู่มือแม่มีน้องให้หลาแน่ซั่นตอนเลยไปถามบอกบอกบอกไปถามบ่าวนอนนาพุ่นว่าซั่นไปถามพ่อพุ่นว่าซั่นอืมพ่อก็ว่าไปถามแม่ว่าซั่น
อ้าว
กลับไปกลับมาอยู่
ก็มีตามธรรมชาติละธรรมชาติเดี๋ยวก็มาเอง
ก็ เด้อ ค่ะกับมีลูกสาวคนเดียวนะคะก็คิดอยู่ว่าอยากมีต่ออยากมีเพิ่มอีกผู้หนึงอยู่ค่ะยังบ่ทันได้ปิดอูเนาะ
สู้ๆกันต่อไปนะคะ
จ้า
เอาว่าเจ้าบ่เอาอยู่บ่เดี๋ยวคนบ่
ผู้ที่จะผู้ที่หาบ่
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วโอ้ยสี่คนแล้วพอแล้วพอแล้วว้าย
อะ เอาก็สีจังสั้น
พอแล้ว พอแล้วค่ะพอแล้ว
โอ้ยพอแล้ว
นี่นุ้ยบอกว่าอั่น
ฮะ
ออกมายามบ่ไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบ่เลี้ยงให้ได้บัดนี้ว่าซั่นเว้าคือซื่อแล้วพี่น้องคันมีอีหลีก็สิเลี้ยงคือเก่านั่นล่ะฮักแพงปานหน่วยตา
อืม
นะคะนะคะนะคะ เนี่ยค่ะมื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์เมียบ่าวนอนนานะคะ แบบหมดเปลือกหมดเปลือกแล้วบ่ฮึ
ยังนี่
อืมมันมีคลิปต่อไปดอกคลิปเรื่อยๆนั่นแหละ
เดี๋ยวไปต่อช่องบาวนั่นหน้าต่อ
ถ้าก็จะมีคลิปอื่นต่อๆไปอยู่พี่น้องก็อยากให้พวกเฮาสองช่องนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จ้ะ
อยากไปเฮ็ดแบบว่าคอนเทนต์แบบใดจังใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเฮาก็สิทำตาม
คลิปนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญที่ล่ะ
ฮะ
ขอบคุณ
อ๋อแคร์ก็นี่
ขอบคุณแขกรับเชิญผู้ทรงเกียรตินะคะ
ค่ะเพิ่นเด้อนานๆที่เดี๋ยวมาออกช่องเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ แบบว่ามาออกช่องเป็นเกียรติให้ช่องโอ๊ตเย้าชาแนลนะคะ ค่ะเราก็ได้มาสัมภาษณ์กันไปเบิดทุกคำทุกข้อกล่าวหาแล้ว
อืม
โอ้บ่
ไปกล่าวหาเพิ่นเหียง
ข้าหาอย่างนู้นสิ
โจจิตคดีหยังนี่
โอ้
บ่แม่นทุกอย่างก็คือทุกคำถามเออทุกอย่างกันทุกหมด
เออ เออทุกคอเออ
ตอบทุกประเด็นนะ
ตอกทุบร้อนจังสิได้อล่ะ
เออทุกประเด็นร้อนนะคะโอเค
เออค่ะนะคะอยากคุยเยอะกับคอมเมนต์มาได้อีกเรื่องเลยแล้วค่ะสิมาสัมภาษณ์เพื่อนให้ฟังอีกค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ
กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง
บ่าวนอนาชาแนลค่ะและมีแฟนเพจนำนะคะบ่าวนอนาชาแนลชื่อเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะแล้วก็แฟนเพจโอ๊ตเยาชาแนลนำนะคะคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายมากมายเนาะพี่น้องกับพามาชมบ้านสวนแล้วก็มาสัมภาษณ์เมียบ่าวนอนนานะคะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ให้ลูกคู่ระวัง
เอาไปซ้ำนี้สักกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เว้ย